พลังแห่งการตื่นรู้ Power of Awakening คุณเคยสงสัยไหมว่าทำไมคนคนหนึ่งที่คุณแอบชอบ กลับไม่ได้มองคุณในแบบที่คุณต้องการ ทำไมเขาถึงไม่รู้สึกกับคุณ ทำไมเขาถึงไม่เห็นเสน่ห์ที่คุณมี แล้วทำไมคนที่คุณไม่ได้สนใจ กลับมาจีบคุณแทน หยุดทำตัวขอร้องแบบนี้ทันที หยุดการรอคอย หยุดการหวังว่าเขาจะเปลี่ยนใจ เพราะความจริงคือ คุณกำลังใช้พลังงานผิดทิศทาง คุณกำลังส่งสัญญาณที่ผิดออกไปให้จักรวาล นี่ไม่ใช่เรื่องโชคชะตา ไม่ใช่เรื่องบุญกรรม แต่เป็นเรื่องพลังงานที่คุณแผ่ออกไป คุณรู้ไหมว่า คนที่ถูกหลงรักมากที่สุดในโลก ไม่ใช่คนที่สวยที่สุด ไม่ใช่คนที่รวยที่สุด แต่เป็นคนที่มีแม่เหล็กภายในที่แรงที่สุด วันนี้เราจะเปิดความลับที่คนส่วนใหญ่ไม่รู้ เราจะเล่าให้ฟังว่าทำไมการสะกดจิตตัวเองถึงมีพลังมากกว่าการไปสะกดจิตคนอื่น และทำไมเมื่อคุณเปลี่ยนพลังงานภายใน คนรอบข้างถึงเปลี่ยนทัศนคติต่อคุณไปทันที สวัสดีผู้ฟังทุกท่าน คลิปนี้เราจะเล่าเรื่อง วิธีสะกดจิตตัวเองให้คนที่ชอบหลงรักคุณ เราพยายามเล่าให้เข้าใจง่ายที่สุด แต่ก็ยังเก็บไว้ซึ่งความลึกและความหมายที่แท้จริงของศาสตร์นี้ ถ้าท่านมีคำถามหรืออยากแชร์ประสบการณ์ เรายินดีพูดคุยและเรียนรู้ไปด้วยกัน คุณรู้ไหมว่า ปัญหาที่แท้จริงของคนส่วนใหญ่ในเรื่องความรัก ไม่ใช่การไม่มีเสน่ห์ ไม่ใช่การดูไม่ดี ไม่ใช่การไม่มีเงิน แต่เป็นการที่เราขาดตัวตนนั่นเอง ฟังให้ดีนะ เวลาคุณแอบชอบใครสักคน คุณทำอะไร คุณเริ่มคิดถึงเขาตลอดเวลา คุณเริ่มเปลี่ยนตัวเองให้เป็นแบบที่คิดว่าเขาชอบ คุณเริ่มรอข้อความจากเขา คุณเริ่มวิเคราะห์ทุกคำพูดของเขา คุณเริ่มหาข้ออ้างเพื่อได้คุยกับเขา แล้วคุณรู้ไหมว่าอะไรเกิดขึ้น คุณกำลังหายไปนั่นเอง คุณกำลังทำให้ตัวเองเป็นแค่เงาของคนอื่น คุณกำลังส่งสัญญาณออกไปให้จักรวาลว่า ตัวจริงของฉันไม่เพียงพอ ฉันต้องเป็นคนอื่นถึงจะน่ารัก และนี่คือจุดเริ่มต้นของปัญหาใหญ่ เพราะเวลาคุณไม่มีตัวตน คุณจะไม่มีแม่เหล็กภายในที่แท้จริง คุณจะกลายเป็นคนที่น่าเบื่อ แม้ว่าคุณจะพยายามทำทุกอย่างเพื่อเขาก็ตาม เราเคยเห็นผู้หญิงที่สวยมาก แต่ทำไมผู้ชายถึงไม่สนใจ เราเคยเห็นผู้ชายที่หล่อมาก แต่ทำไมผู้หญิงถึงไม่หลงไหล เพราะพวกเขาไม่มีพลังแม่เหล็กที่แท้จริง พวกเขามีแค่รูปลักษณ์ภายนอก แต่ไม่มีพลังงานภายในที่ ดึงดูดใจ ความจริงคือ การดึงดูดใจไม่ได้เกิดจากการที่คุณทำอะไรให้เขา แต่เกิดจากการที่คุณเป็นอะไร เวลาคุณมีพลังงานที่ชัดเจน เวลาคุณรู้จักตัวเอง เวลาคุณมีความมั่นใจในสิ่งที่เป็น คนอื่นจะรู้สึกได้ทันที ลองนึกภาพดูสิ คุณเคยเจอคนที่ยังไม่ได้คุยด้วย แต่รู้สึกอยากรู้จักทันไหม เคยเจอคนที่เพิ่งเห็นหน้า แต่รู้สึกว่ามีอะไรดึงดูดใจทันไหม นั่นไม่ใช่เพราะเขาสวยหรือหล่อ แต่เพราะเขามีพลังงานที่เป็นเอกลักษณ์ แต่ปัญหาของคนส่วนใหญ่คืออะไร เราไม่เชื่อในตัวเอง เราคิดว่าตัวจริงของเราไม่น่าสนใจ เราคิดว่าถ้าเราเป็นตัวเราเอง คนอื่นจะไม่ชอบเรา เราจึงไปใส่หน้ากาก ไปแกล้งเป็นคนอื่น ไปทำตัวเป็นสิ่งที่เราไม่ใช่ และผลลัพธ์คืออะไร คนที่เราชอบไม่สนใจเรา เพราะเขารู้สึกได้ว่าเราไม่จริงใจ เขารู้สึกได้ว่าเรากำลังแกล้งทำตัว เขารู้สึกได้ว่าเรากำลังพยายามเกินไป เคยสังเกตไหมว่า เวลาคุณไม่ได้สนใจใครเป็นพิเศษ คุณจะทำตัวเป็นธรรมชาติ คุณจะคุยเรื่องที่คุณสนใจ คุณจะหัวเราะเมื่อตลก คุณจะเป็นตัวเอง และแล้วคนคนนั้นกลับมาสนใจคุณแทน ทำไมถึงเป็นแบบนี้ เพราะเวลาคุณเป็นตัวเอง คุณมีพลังงานที่แท้จริง คุณมีเสน่ห์ที่เป็นธรรมชาติ คุณมีแม่เหล็กภายในที่ไม่ได้แกล้งทำ แต่เวลาคุณชอบใครเป็นพิเศษ คุณเริ่มคิดมาก คุณเริ่มกลัวว่าจะทำผิด คุณเริ่มคำนวณทุกคำพูด ทุกการกระทำ และแล้วคุณก็เสียเสน่ห์ไป นี่คือปัญหาที่แท้จริง คุณไม่ได้ขาดเสน่ห์ คุณแค่ไม่เชื่อในเสน่ห์ของตัวเอง คุณไม่ได้ดึงดูดใจไม่ได้ คุณแค่ไปกดปุ่มปิดแม่เหล็กของตัวเอง เรื่องนี้เกี่ยวข้องกับกฎแห่งแรงดึงดูดโดยตรง เพราะพลังงานที่คุณส่งออกไป จะดึงดูดพลังงานแบบเดียวกันกลับมา ถ้าคุณส่งพลังงานฉันไม่เพียงพอ จักรวาลจะส่งคนที่คิดว่าคุณไม่เพียงพอมาให้ ถ้าคุณส่งพลังงาน ฉันต้องเปลี่ยนตัวเองเพื่อให้คนรัก จักรวาลจะส่งคนที่ไม่รักตัวจริงของคุณมาให้ แต่ถ้าคุณส่งพลังงานฉันมีค่า ฉันน่ารัก ฉันเป็นตัวเอง จักรวาลจะส่งคนที่เห็นคุณค่าของคุณมาให้ จะส่งคนที่หลงไหลในตัวจริงของคุณมาให้ เข้าใจไหมว่า ทำไมการสะกดจิตตัวเอง ถึงสำคัญกว่าการไปสะกดจิตคนอื่น เพราะเมื่อคุณเปลี่ยนความเชื่อเกี่ยวกับตัวเอง เมื่อคุณเปลี่ยนพลังงานที่ส่งออกไป คนรอบข้างจะตอบสนองต่อคุณแตกต่างไปทันที คุณไม่ต้องไปบังคับใครให้รักคุณ คุณแค่ต้องเปลี่ยนความเชื่อของตัวเองให้เชื่อว่าคุณน่ารัก แล้วคนที่เหมาะสมจะถูกดึงดูดมาหาคุณเอง ปัญหาคือ เราไม่รู้ว่าจะเปลี่ยนความเชื่อยังไง เราไม่รู้ว่าจะสร้างแม่เหล็กภายในยังไง เราไม่รู้ว่าจะหยุดการทำตัวเป็นคนอื่นยังไง และนั่นคือสิ่งที่เราจะมาตอบในบทต่อไป เราจะมาดูกันว่าทำไมจิตใต้สำนึกของเราถึงเชื่อว่าเราไม่น่ารัก และทำไมการเปลี่ยนแปลงต้องเริ่มที่ระดับลึกกว่าการแค่บอกตัวเองว่าฉันน่ารัก ตอนนี้เราจะไปลึกกว่าเดิม เพื่อทำความเข้าใจว่าทำไมจิตใต้สำนึกของเราถึงเชื่อมั่นว่าเราไม่น่ารัก แม้ว่าเราจะบอกตัวเองแสนครั้งว่าฉันน่ารัก แต่ยังไม่เกิดการเปลี่ยนแปลงใดๆ ปัญหาอยู่ตรงที่จิตใต้สำนึกของเราเก็บหลักฐานไว้มากมาย หลักฐานที่พิสูจน์ว่าเราไม่น่ารัก หลักฐานเหล่านี้สะสมมาตั้งแต่เด็ก และกลายเป็นความเชื่อหลักที่ควบคุมพฤติกรรมของเราทุกวันนี้ ลองย้อนกลับไปตอนเด็ก บางทีพ่อแม่บอกว่า ถ้าเธอไม่เก่ง พ่อแม่จะไม่รักเธอ บางทีครูบอกว่า เด็กดีต้องเงียบ ต้องฟังคำสั่ง บางทีเพื่อนบอกว่า เธอน่าเกลียด หรือบางทีเราถูกเพิกเฉยเมื่อแสดงความรู้สึกจริง สิ่งเหล่านี้ฟังดูเล็กน้อย แต่สำหรับจิตใต้สำนึกของเด็ก มันกลายเป็นกฎเหล็กที่ว่า ถ้าฉันเป็นตัวเอง คนอื่นจะไม่รักฉัน หรือฉันต้องเป็นตามที่คนอื่นต้องการ ถึงจะได้รับความรัก และจิตใต้สำนึกของเราเก็บกฎเหล่านี้ไว้ นำมาใช้ในการตัดสินใจทุกครั้งเมื่อเราโตขึ้น เวลาเราไปเจอใครที่ชอบ จิตใต้สำนึกจะเปิดไฟล์เก่าขึ้นมาทันที แล้วบอกว่า อย่าเป็นตัวเอง คนนี้จะไม่ชอบหรอก นี่คือเหตุผลที่เวลาเราชอบใคร เราถึงเริ่มแกล้งทำตัว เราไม่ได้ตั้งใจหรอก แต่จิตใต้สำนึกมันทำงานแบบอัตโนมัติ มันพยายามป้องกันเราจากการถูกปฏิเสธ โดยการไม่ให้เราเป็นตัวเอง แต่เรื่องนี้มีอีกมิติหนึ่งที่ลึกกว่านั้น คือเรื่องคลื่นพลังงานที่เราส่งออกไป จิตใต้สำนึกที่เชื่อว่าฉันไม่น่ารัก จะส่งคลื่นพลังงานนี้ออกไปอย่างต่อเนื่อง แม้ว่าเราจะไม่รู้ตัว คิดดูสิ เวลาคุณรู้สึกว่าตัวเองไม่น่ารัก คุณจะมีพลังงานแบบไหน คุณจะดูกระตือรือร้นไหม คุณจะมีแสงตาที่สดใสไหม คุณจะมีรอยยิ้มที่เป็นธรรมชาติไหม คุณจะกล้าแสดงความคิดเห็นไหม คุณจะกล้าเป็นตัวเองไหม ไม่มีทาง เพราะเวลาคุณรู้สึกว่าตัวเองไม่น่ารัก คุณจะมีพลังงานที่หดหู่เหม่อลอย คุณจะพยายามซ่อนตัวตน คุณจะพยายามทำให้ตัวเองเล็กลง คุณจะไม่กล้าใช้พื้นที่ คุณจะไม่กล้าแสดงออก และคนอื่นรู้สึกได้ทันที แม้ว่าเขาจะไม่รู้ว่าเขารู้สึกอะไร แต่เขาจะรู้สึกไม่สบายใจกับพลังงานของคุณ เขาจะรู้สึกว่าคุณขาดอะไรสักอย่าง เขาจะรู้สึกว่าคุณไม่มั่นใจในตัวเอง ในทางกลับกัน คนที่มีความเชื่อว่าฉันน่ารัก ฉันมีคุณค่า จะส่งพลังงานที่สดใส มั่นใจ อบอุ่น คนแบบนี้เวลาเข้ามาในห้อง คนอื่นจะหันมามอง ไม่ใช่เพราะเขาสวยหรือหล่อที่สุด แต่เพราะเขามีแม่เหล็กภายในที่ดึงดูดใจ แล้วความเชื่อเรื่องฉันไม่น่ารัก มันเกิดขึ้นได้ยังไง นอกจากจากประสบการณ์ในวัยเด็กแล้ว มันยังมาจากสิ่งที่เราเปรียบเทียบตัวเองกับคนอื่นอีกด้วย เคยไหมที่คุณเห็นคนอื่นมีแฟน แล้วคิดว่าทำไมเขามีแฟนได้ แต่ฉันไม่มี ฉันคงไม่น่ารักแน่ เคยไหมที่คุณเห็นคนอื่นได้รับความสนใจ แล้วคิดว่าทำไมคนไม่สนใจฉัน ฉันคงมีข้อบกพร่องแน่ ทุกครั้งที่คุณคิดแบบนี้ คุณกำลังเพิ่มหลักฐานให้กับความเชื่อที่ว่าฉันไม่น่ารัก จิตใต้สำนึกจะเก็บหลักฐานเหล่านี้ไว้ แล้วนำมาใช้พิสูจน์ว่าคุณไม่น่ารักจริงๆ และเมื่อคุณเชื่อว่าตัวเองไม่น่ารัก คุณจะทำอะไร คุณจะพยายามหาทางทำให้ตัวเองน่ารักขึ้น คุณจะไปแต่งหน้า เปลี่ยนทรงผม ลดน้ำหนัก ออกกำลังกาย เรียนรู้สิ่งใหม่ๆ ทำทุกอย่างเพื่อให้คนอื่นชอบ แต่ปัญหาคือสิ่งเหล่านี้เป็นการแก้ปัญหาผิวเผิน ไม่ใช่การแก้ปัญหาที่ราก เพราะแม้ว่าคุณจะสวยขึ้น ดูดีขึ้น เก่งขึ้น แต่ถ้าจิตใต้สำนึกยังคิดว่าฉันไม่น่ารัก คุณก็ยังจะส่งพลังงานแบบเดิมออกไป และที่สำคัญคือ เมื่อคุณพยายามเปลี่ยนตัวเองเพื่อให้คนอื่นชอบ คุณกำลังส่งสัญญาณให้จักรวาลว่า ตัวจริงของฉันไม่เพียงพอ คุณกำลังเสริมความเชื่อที่ว่าฉันต้องเป็นคนอื่นถึงจะน่ารัก นี่คือวงจรอุบาทที่ทำให้คนส่วนใหญ่ติดอยู่ตลอดชีวิต พวกเขาพยายามเปลี่ยนภายนอก แต่ไม่เปลี่ยนภายใน พวกเขาพยายามสร้างเสน่ห์เทียม แต่ไม่สร้างเสน่ห์ที่แท้จริง เข้าใจไหมว่าทำไมคนที่ไม่ได้สวยที่สุด ถึงมีคนรักเต็มไปหมด ทำไมคนที่ไม่ได้หล่อที่สุด ถึงมีแฟนตลอด เพราะพวกเขาไม่ได้เน้นไปที่การเปลี่ยนภายนอก แต่เน้นไปที่การเป็นตัวเอง พวกเขามีความเชื่อพื้นฐานที่ว่าฉันน่ารัก ฉันมีคุณค่า และความเชื่อนี้จะส่งผลไปยังทุกการกระทำ ทุกคำพูด ทุกสีหน้า ทุกท่าทาง คนอื่นจะรู้สึกได้ถึงความมั่นใจและความน่ารักที่เป็นธรรมชาติ แต่สำหรับคนที่เชื่อว่าตัวเองไม่น่ารัก แม้ว่าจะแต่งตัวสวย ใส่เครื่องสำอางแพง ทำผมที่ร้านดัง แต่ก็ยังมีอะไรบางอย่างที่ขาดหายไป อะไรบางอย่างที่ทำให้คนอื่นไม่หลงไหล สิ่งที่ขาดหายไปคือความรักตัวเอง ความเชื่อในคุณค่าของตัวเอง ความมั่นใจที่มาจากภายใน ไม่ใช่ความมั่นใจที่มาจากรูปลักษณ์ภายนอก และนี่คือเหตุผลที่การสะกดจิตตัวเองถึงสำคัญ เพราะเราต้องไปเปลี่ยนความเชื่อในระดับจิตใต้สำนึก เราต้องไปลบไฟล์เก่าที่บอกว่าเราไม่น่ารัก แล้วอัปโหลดไฟล์ใหม่ที่บอกว่าเราน่ารัก เรามีคุณค่า เราเป็นตัวเอง เมื่อเราทำแบบนี้ได้ พลังงานที่เราส่งออกไปจะเปลี่ยนทันที คนรอบข้างจะรู้สึกได้ทันที และความสัมพันธ์ในชีวิตเราจะเปลี่ยนไปอย่างน่าอัศจรรย์ แต่คำถามคือ เราจะเปลี่ยนความเชื่อในระดับจิตใต้สำนึกได้ยังไง เราจะลบไฟล์เก่าที่ฝังรากลึกได้ยังไง เราจะสร้างความเชื่อใหม่ที่แข็งแกร่งได้ยังไง คำตอบอยู่ในบทต่อไป เราจะมาดูวิธีการที่ได้ผลจริง วิธีการที่ไม่ใช่แค่การบอกตัวเองว่าฉันน่ารัก แต่เป็นการเปลี่ยนแปลงที่ระดับลึกกว่านั้น ตอนนี้เราจะเข้าสู่หัวใจสำคัญ วิธีการเปลี่ยนความเชื่อในระดับจิตใต้สำนึก ให้เชื่อว่าเราน่ารัก และวิธีการสร้างแม่เหล็กภายใน ที่ดึงดูดคนที่เราต้องการ ก่อนอื่น เราต้องเข้าใจหลักการสำคัญก่อน คือจิตใต้สำนึกไม่รู้จักความแตกต่างระหว่างจริงกับจินตนาการ สิ่งที่เราจินตนาการอย่างชัดเจนและรู้สึกจริงใจ จิตใต้สำนึกจะรับเป็นความจริง นี่คือเหตุผลที่การ visualization ถึงมีพลัง แต่ไม่ใช่การจินตนาการแบบลอยๆ หรือแบบฝันๆ เราต้องทำให้มันเป็นจริงในระดับความรู้สึก เราต้องทำให้จิตใต้สำนึกเชื่อว่ามันเกิดขึ้นจริง วิธีที่หนึ่ง การเขียนใหม่เรื่องราวในอดีต ลองนึกถึงเหตุการณ์ในอดีต ที่ทำให้คุณรู้สึกว่าตัวเองไม่น่ารัก อาจจะเป็นตอนที่ถูกแกล้ง ตอนที่ถูกปฏิเสธ ตอนที่รู้สึกว่าไม่มีใครสนใจ เอาเหตุการณ์เหล่านี้มา แล้วเราจะเขียนใหม่ในใจ วิธีทำคือ นั่งสมาธิ หลับตา จินตนาการว่าคุณกลับไปในเหตุการณ์นั้น แต่ครั้งนี้คุณมีพลังในการเปลี่ยนแปลง คุณสามารถพูดในสิ่งที่อยากพูด ทำในสิ่งที่อยากทำ สร้างผลลัพธ์ที่คุณต้องการ ตัวอย่าง ถ้าคุณเคยถูกแกล้งว่าน่าเกลียด ให้จินตนาการว่าคุณยืนขึ้นมาอย่างมั่นใจ แล้วพูดว่า ฉันสวยในแบบของฉัน และฉันภูมิใจในตัวเอง แล้วเห็นภาพที่คนรอบข้างหันมาชื่นชม หันมาเห็นคุณค่าของคุณทำแบบนี้ซ้ำๆ จนกว่าเหตุการณ์เก่าจะเสียอิทธิพล จนกว่าความรู้สึกเก่าจะหายไป จนกว่าจิตใต้สำนึกจะยอมรับเรื่องราวใหม่ที่ว่าคุณน่ารักและมีคุณค่า วิธีที่สอง การสร้างประสบการณ์ใหม่ในจินตนาการ นี่คือเทคนิคที่ทรงพลังมาก เราจะสร้างประสบการณ์ใหม่ที่ยืนยันว่าเราน่ารัก โดยการจินตนาการอย่างชัดเจนและรู้สึกจริงใจ ขั้นตอนคือ นั่งหรือนอนในท่าที่สบาย หลับตา หายใจลึกๆ แล้วจินตนาการว่าคุณเข้าไปในงานปาร์ตี้ คุณเดินเข้าไปอย่างมั่นใจ มีรอยยิ้มที่เป็นธรรมชาติ คนในงานหันมามอง ไม่ใช่เพราะคุณแปลก แต่เพราะคุณมีเสน่ห์ที่ ดึงดูดใจ จินตนาการให้ละเอียด เห็นภาพว่าคนคนนั้นเข้ามาคุยด้วย พวกเขาหัวเราะกับเรื่องตลกของคุณ พวกเขาฟังคุณพูดอย่างตั้งใจ พวกเขาชื่นชมความคิดของคุณ คุณรู้สึกได้ถึงความอบอุ่น ความยอมรับ ความรัก สิ่งสำคัญคือ คุณต้องรู้สึกจริงๆ อย่าแค่คิด แต่รู้สึกด้วย รู้สึกถึงความมั่นใจ รู้สึกถึงความสุข รู้สึกถึงความรัก รู้สึกว่าคุณเป็นคนที่น่ารักและมีคุณค่า ทำแบบนี้ทุกวัน สิบถึงสิบห้า นาที เป็นเวลา ยี่สิบเอ็ด วัน จิตใต้สำนึกจะเริ่มเชื่อว่าคุณเป็นคนที่น่ารัก และเมื่อคุณออกไปเจอคนจริงๆ คุณจะพบว่าคุณมีความมั่นใจและเสน่ห์ที่เปลี่ยนไป วิธีที่สาม การใช้ Mirror Work อย่างมีพลัง วิธีนี้ดูง่าย แต่มีพลังมาก คือการมองกระจก แล้วพูดกับตัวเองด้วยความรักและความจริงใจ แต่ไม่ใช่การพูดแบบท่องจำ ยืนหน้ากระจก มองตาตัวเอง แล้วพูดว่าฉันรักเธอ เธอน่ารัก เธอมีคุณค่า เธอสมควรได้รับความรัก แต่พูดด้วยความรู้สึก พูดเหมือนที่คุณจะพูดกับคนที่คุณรักมากที่สุด ตอนแรกอาจจะรู้สึกแปลกๆ อาจจะรู้สึกว่าโกหก แต่นั่นเป็นเพราะจิตใต้สำนึกยังไม่เคย อย่าไปสนใจความรู้สึกแรกนั้น ทำต่อไป ทำจนกว่าจะรู้สึกจริงใจ ทำจนกว่าน้ำตาจะไหล ทำจนกว่าจะรู้สึกรักตัวเองจริงๆ วิธีที่ สี่ การเปลี่ยน internal dialogue เราต้องสังเกตเสียงในหัวที่พูดกับตัวเอง เสียงที่บอกว่าเราไม่น่ารัก เราไม่เพียงพอ คนอื่นไม่สนใจเราหรอก เสียงเหล่านี้ทำงานอัตโนมัติ และเราต้องหยุดมันทันที ทุกครั้งที่เสียงในหัวพูดแบบลบ ให้หยุดทันที แล้วพูดใหม่ว่าฉันน่ารัก ฉันมีคุณค่า ฉันสมควรได้รับความรัก พูดด้วยความมั่นใจ พูดเหมือนกำลังออกคำสั่งให้จิตใต้สำนึก อย่าปล่อยให้เสียงลบพูดไปเรื่อยๆ ทุกครั้งที่มันพูดให้หยุดทันที แล้วแทนที่ด้วยเสียงบวก ทำแบบนี้เรื่อยๆ จิตใต้สำนึกจะเริ่มเปลี่ยน การตั้งโปรแกรมใหม่ วิธีที่ ห้า การกระทำที่สอดคล้องกับคนที่น่ารัก นี่คือจุดสำคัญ เราไม่ได้เปลี่ยนแค่ความคิด แต่เราต้องเปลี่ยนการกระทำด้วย เราต้องเริ่มทำตัวเหมือนคนที่น่ารักและมั่นใจ คนที่น่ารัก เขาทำตัวยังไง เขาเดินอย่างมั่นใจ เขายิ้มเป็นธรรมชาติ เขาสบตากับคนอื่น เขาพูดด้วยเสียงที่ชัดเจน เขาไม่กลัวที่จะแสดงความคิดเห็น เขาไม่กลัวที่จะเป็นตัวเอง เริ่มต้นด้วยการเปลี่ยนท่าทาง ยืดตัวตรง ยกหน้าอกขึ้น เดินด้วยก้าวที่มั่นคง หัวเราะเมื่อตลก พูดเมื่ออยากพูด ทำสิ่งที่อยากทำ หยุดการขออนุญาตจากคนอื่นในทุกเรื่อง วิธีที่ หก การใช้ affirmation อย่างมีพลัง affirmation ไม่ใช่แค่การท่องจำ แต่เป็นการปลูกฝังความเชื่อใหม่ เราต้องเลือกคำพูดที่เข้าถึงหัวใจ และพูดด้วยความรู้สึกจริงใจ ตัวอย่าง affirmation ที่ทรงพลัง ฉันรักและยอมรับตัวเอง ฉันน่ารักในแบบที่เป็นตัวฉัน ฉันมีเสน่ห์ที่เป็นเอกลักษณ์ คนที่เหมาะสมจะหลงใหลในตัวฉัน ฉันสมควรได้รับความรักที่แท้จริง และความรักนั้นกำลังมาหาฉัน พูด affirmation เหล่านี้ตอนเช้าหลังตื่นนอน และตอนกลางคืนก่อนนอน ตอนที่จิตใต้สำนึกเปิดรับมากที่สุด พูดด้วยความรู้สึก อย่าเพิ่งไปคิดถึงผลลัพธ์ วิธีที่ เจ็ด การสร้างหลักฐานใหม่ จิตใต้สำนึกต้องการหลักฐาน ดังนั้นเราต้องสร้างหลักฐานใหม่ที่พิสูจน์ว่าเราน่ารัก เริ่มจากการเขียนรายการสิ่งดีๆเกี่ยวกับตัวเองทุกวัน เขียนสามสิ่งที่คุณชอบในตัวเอง ไม่ว่าจะเล็กหรือใหญ่ อาจจะเป็นวันนี้ฉันยิ้มให้คนขายของ วันนี้ฉันช่วยเพื่อน วันนี้ฉันทำอาหารอร่อย ทำแบบนี้ทุกวัน จิตใต้สำนึกจะเริ่มสะสมหลักฐานใหม่ เริ่มเปลี่ยนมุมมองเกี่ยวกับตัวเอง เริ่มเห็นคุณค่าของตัวเองมากขึ้น สิ่งสำคัญที่สุดคือความอดทน เพราะการเปลี่ยนความเชื่อในระดับจิตใต้สำนึกต้องใช้เวลา เหมือนการออกกำลังกายเพื่อสร้างกล้ามเนื้อ เราต้องทำสม่ำเสมอ ทำจริงจัง ทำด้วยความรู้สึก แต่เมื่อการเปลี่ยนแปลงเกิดขึ้น มันจะเกิดขึ้นอย่างรวดเร็วและน่าอัศจรรย์ คุณจะพบว่าคนรอบข้างเปลี่ยนทัศนคติต่อคุณ คุณจะพบว่ามีคนสนใจคุณมากขึ้น คุณจะพบว่าคนที่คุณชอบเริ่มสนใจคุณ ทั้งหมดนี้เกิดขึ้นไม่ใช่เพราะคุณเปลี่ยนรูปลักษณ์ แต่เพราะคุณเปลี่ยนพลังงานภายใน คุณเปลี่ยนความเชื่อเกี่ยวกับตัวเอง คุณเปลี่ยนแม่เหล็กที่ดึงดูดใจ ในบทต่อไป เราจะมาดูการฝึกฝนเฉพาะที่คุณสามารถทำได้ทันที เพื่อเริ่มการเปลี่ยนแปลงจากวันนี้ ตอนนี้คุณมีความรู้แล้ว มีวิธีการแล้ว สิ่งที่เหลือคือการลงมือทำ เพราะความรู้ที่ไม่ได้นำไปปฏิบัติ ก็เป็นแค่ข้อมูลที่ไร้ประโยชน์ วันนี้เราจะให้แบบฝึกหัดที่เฉพาะเจาะจง แบบฝึกหัดที่คุณสามารถเริ่มทำได้ทันที และเมื่อคุณทำอย่างจริงจัง คุณจะเห็นการเปลี่ยนแปลงภายใน ยี่สิบเอ็ด วัน แบบฝึกหัดที่หนึ่ง กิจวัตรเสริมพลังยามเช้า สิบ นาทีทุกเช้า ทันทีที่ตื่นนอน ก่อนที่จะทำอะไรอื่น ให้ทำพิธีกรรมนี้ ยืนหน้ากระจกมองตาตัวเอง พูดด้วยเสียงดัง สวัสดีคนสวย สวัสดีคนที่ฉันรักมากที่สุด พูดต่อ วันนี้ฉันจะส่องแสง ความน่ารักของฉันให้โลกเห็น ยิ้มให้ตัวเองในกระจก ส่งความรักให้ตัวเอง พูด affirmation สามครั้ง ฉันน่ารัก ฉันมีคุณค่า ฉันสมควรได้รับความรัก ทำทุกเช้า ไม่มีข้อยกเว้น แม้แต่วันที่ไม่อยากทำ เพราะวันที่ไม่อยากทำ คือวันที่ต้องทำมากที่สุดแบบฝึกหัดที่สอง การสร้างภาพเพื่อผ่อนก่อนนอน สิบห้า นาทีก่อนนอน ก่อนนอนทุกคืน ทำแบบฝึกหัดนี้ นอนในท่าที่สบาย หลับตา หายใจลึกๆสามครั้ง จินตนาการว่าคุณเดินเข้าไปในห้องที่เต็มไปด้วยคนที่คุณไม่รู้จัก เห็นภาพว่าคุณมั่นใจ ยิ้มเป็นธรรมชาติ แสงตาเปล่งประกาย คนคนนั้นหันมามอง ไม่ใช่เพราะคุณแปลก แต่เพราะคุณมีเสน่ห์ มีคนเดินมาคุยด้วย พวกเขาชื่นชม หัวเราะกับเรื่องตลกของคุณ รู้สึกถึงความอบอุ่น ความยอมรับ ความรัก จบด้วยการพูดในใจ นี่คือตัวจริงของฉัน ฉันน่ารักและมีคุณค่าแบบฝึกหัดที่สาม สมุดบันทึกการรักตัวเอง ห้า นาทีทุกวัน ทุกวันก่อนนอน เขียนสิ่งเหล่านี้ลงในสมุด สามสิ่งที่คุณชอบในตัวเองวันนี้ เล็กๆใหญ่ๆก็ได้ หนึ่งเรื่องที่คุณภูมิใจในตัวเองวันนี้ หนึ่งคำชมสำหรับตัวเอง เหมือนคุณชมคนที่รักมากที่สุด ตัวอย่าง วันนี้ฉันชอบที่ฉันยิ้มให้คนแปลกหน้า ฉันชอบที่ฉันช่วยเพื่อนฟังปัญหา ฉันชอบที่ฉันกล้าแสดงความคิดเห็นในที่ประชุม ฉันภูมิใจที่ฉันทำอาหารอร่อยให้ตัวเอง ฉันยิ้มให้กับตัวเองและบอกว่าเธอเป็นคนดีจริงๆนะ แบบฝึกหัดที่สี่ challenge ท่าทางเพิ่มความมั่นใจตลอดทั้งวัน สังเกตท่าทางของตัวเอง ยืดตัวตรง ยกหน้าอกขึ้น เดินด้วยก้าวที่มั่นคง สบตากับคนที่คุยด้วย ยิ้มเมื่อสบตากับคนแปลกหน้า พูดด้วยเสียงที่ชัดเจน ไม่เบาจนได้ยินยาก จำไว้ว่า ร่างกายส่งสัญญาณไปยังจิตใต้สำนึก เมื่อคุณทำท่าทางของคนมั่นใจ จิตใต้สำนึกจะเชื่อว่าคุณมั่นใจจริงๆ แบบฝึกหัดที่ ห้า กิจกรรมการเขียนเรื่องราวใหม่ สัปดาห์ละครั้ง เลือกความทรงจำเก่าที่ทำให้คุณรู้สึกไม่น่ารัก แล้วเขียนใหม่ เขียนเรื่องเก่าที่เกิดขึ้นจริง เขียนเรื่องใหม่ที่คุณอยากให้เกิดขึ้น โดยคุณเป็นตัวเอกที่มั่นใจและน่ารัก อ่านเรื่องใหม่ทุกวัน เป็นเวลาหนึ่งสัปดาห์ จินตนาการตามเรื่องที่เขียนใหม่ รู้สึกจริงๆว่ามันเกิดขึ้น สิ่งสำคัญที่ต้องจำ อย่าคาดหวังผลลัพธ์ในวันแรก การเปลี่ยนความเชื่อในระดับจิตใต้สำนึกต้องใช้เวลา แต่ถ้าคุณทำจริงจัง ทำสม่ำเสมอ คุณจะเริ่มเห็นการเปลี่ยนแปลงในสัปดาห์ที่ สองถึงสาม คุณจะรู้สึกมั่นใจขึ้น คุณจะยิ้มเป็นธรรมชาติขึ้น คุณจะกล้าเป็นตัวเองมากขึ้น และที่สำคัญที่สุด คนรอบข้างจะเริ่มตอบสนองต่อคุณแตกต่างไป อย่าไปคิดว่าคนอื่นเปลี่ยน ความจริงคือคุณเปลี่ยน คุณส่งพลังงานใหม่ออกไป และคนอื่นแค่ตอบสนองต่อพลังงานนั้น ข้อผิดพลาดที่ควรหลีกเลี่ยง อย่าทำครึ่งครึ่งกลางกลาง ถ้าจะทำ ทำให้เต็มที่ อย่าคาดหวังผลลัพธ์เร็วเกินไป ความอดทนคือกุญแจสำคัญ อย่าหยุดเมื่อเริ่มเห็นผลลัพธ์ เพราะนั่นเป็นจุดเริ่มต้นเท่านั้น อย่าไปเปรียบเทียบตัวเองกับคนอื่น เพราะคุณมีเสน่ห์ที่เป็นเอกลักษณ์ คำท้าทายสำหรับคุณลองทำแบบฝึกหัดเหล่านี้เป็นเวลา ยี่สิบเอ็ด วัน ทำทุกวันโดยไม่ข้าม แล้วคุณจะประหลาดใจกับการเปลี่ยนแปลงที่เกิดขึ้น ไม่เพียงแค่กับตัวคุณ แต่กับความสัมพันธ์รอบตัวคุณ จำไว้ว่าคุณไม่ต้องไปหาคนมารักคุณ แต่คุณต้องกลายเป็นคนที่น่ารัก และเมื่อคุณกลายเป็นแม่เหล็กที่แรง คนที่เหมาะสมจะถูกดึงดูดมาหาคุณเอง การสะกดจิตตัวเองให้น่ารักไม่ใช่เรื่องยาก แต่ต้องใช้ความมุ่งมั่นและความอดทน เริ่มวันนี้ เริ่มตอนนี้ เพราะคุณสมควรได้รับความรักที่แท้จริง และความรักนั้นเริ่มต้นจากการรักตัวเอง เป็นอย่างไรกันบ้างคะ กับการเดินทางในวันนี้ ถ้าคุณมีสิ่งใดที่ได้เรียนรู้ หรืออยากแบ่งปันความรู้สึก สามารถเขียนไว้ในคอมเมนต์ได้เลยนะคะ และขอเป็นกำลังใจให้ทุกคนที่กำลังเปลี่ยนแปลงตัวเอง หากเนื้อหาในวันนี้ช่วยเติมพลังให้คุณได้บ้าง อย่าลืมกดติดตามช่อง Awakyn Podcast ไว้ด้วยนะคะ เพื่อที่เราจะได้เติบโตไปด้วยกันในทุกตอนถัดไป ขอบคุณที่อยู่ด้วยกันจนจบ ขอให้สิ่งที่คุณได้ฟังในวันนี้ กลายเป็นแรงบันดาลใจในการสร้างชีวิตใหม่ของคุณ ในแบบที่คุณต้องการจริงๆ แล้วพบกันใหม่ในตอนหน้า สวัสดีค่ะ